วันนี้ทุกคนเราจะมาวันนี้เราจะมาเล่นเกม SCP 06 ใน Roblox
มานี่กันแล้ว
ไหน
เร็ว
พี่ดีอยู่ไหนอุ้ยรอยเลือดรอยเลือด
ฮะ
วานอยู่ไหนวานอยู่ไหน
เอ้า ลองบอลก็มาบอลก็ลงเฮ้ยลองเปิดประตูนี้
อุ้ยวานมา
วันนี้เจอวันเจอประตูต้อง
วานอยู่ไหนวานอยู่ไหนวานอยู่ไหน
เอ้าพี่ที่ไหนอะบอลลงมาที่เดิม
วานมาที่วานอยู่ไหนวานวานวานกลับมาจุดเริ่มต้นก่อน
เจอวันตายกันนะ อุ้ย มาเจอวันตายแล้วตายแล้ว
ไอ้วานอยู่จุดเริ่มต้นเปล่าวานไปวานไปนำทางนำทาง
พี่กดวิ่งกดวิ่ง
เร็ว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  โอ้
เฮ้ยพี่ไม่รอใครเลย
ไปเร็วพี่
ไปเปิดประตู
วาน
พี่ทางตันทางตัน
มันคืออะไรอ่ะมันคือลิฟต์ป่ะ ออกมาทางตันป่ะเฮ้ยวานมันมีทาง
เฮ้ยพี่นี่
ไหน
เอาพี่อยู่ไหน
พี่กลับมาที่เดิมแล้วพี่กลับมาที่เดิมแล้วเอ้ยวานอยู่ไหน
เนี่ย
มันมีเมื่อกี้ตัวอะไรเมื่อกี้มีตัวอะไร
เอาพี่ไปไหนวะเนี่ยพี่
เมื่อกี้ไม่มีตัวอะไรวะเมื่อกี้ไม่มีตัวอะไร
พี่เปิดประตู
ไฟฉายพี่ไฟฉายแล้ว
พี่
อยู่ไหนอยู่ไหน ทางไหนไปทางไหน
ปิดประตูไม่
ทางไหนวะเนี่ย ไหนนะ ปิดประตูปิดประตู
พี่มาด้วย
เฮ้ย มาไม่เจอ SCP แล้ว
พี่ระวัง
มาแล้ว
พี่
วานมันมาแล้ว
พี่มา
มันมาแล้ววานมาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้วไม่อยู่แล้ว
พี่ดูไว้ก็อยู่ มาตามมา
มันกินเพื่อนแล้วมันกินเพื่อนเราแล้ว กินเพื่อนเราแล้วอ้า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 ว
ตาม มันไปแล้ว
Roblox โอ้ยแล้วไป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 เร็วเร็วเร็ว
เมื่อกี้มันมีผีวิ่งเข้ามา
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
พี่นี่ดิ พี่มีคนตายพี่อย่าไปจุดที่มีคน
ไปดินี่ดินี่ดิ
ไอ้พี่
นี่ดิเอาวานี่ดิ
มันกี้ตันห้องเนี่ย
เอาวา
พี่มา
เราแอบเราต้องดูให้สถานการณ์ก่อน
แม่นี่
มันเอาแล้วมันเอาห้องเราไปแล้วเอาวาดิ เฮ้ยเพื่อนเรามาแล้วไปฮะมันมาแล้ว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  ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วเพื่อนเราตายเลยพวกมึง ไปเล่นในเต็นท์ดีกว่าเขามาแล้วเขามา โอ้ยโอ้ยน่ากลัวเลย เร็ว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 ประวันเราจะตายประวันเราจะตาย ประวันเราจะตาย
พี่อย่ามองมันมันคือขี้อาย
โอ้ยมันกำลังจะตาย มันมาแล้ว
เอ้า
มันฆ่าเพื่อนเหรอ
เหยียบหัวแม่ง
เยี่ยมว่ะโอ้ยโอ้ยเราเห็นหน้าแล้วว่าเห็นหน้าไหม
มาพี่มาเห็นหน้ามันกระจายการมาหวาน
ปิดดิปิดดิปิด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  หวานหวานปิดไปแล้วนะ
เง
กูยังเสี่ยวอ่ะ เสี่ยวจัดจัดเลย
แม่ แม่
ทำไมหาพี่ปะ มันอยู่กับปะวานเหรอ มันไปหาใครไหมเฮ้ยมันจะเอาเพื่อนมันจะเอาเพื่อน เฮ้ยมันไม่นับอะไรอะเฮ้ยมันพี่ตายแล้วพี่จะตายแล้ว ไอ้บ้าเอ้ยอีนี่ร่างแรกสลายเลย
พี่พีก็เอาพี่พี
โถ่เอ้ยมันตอกพี่ตายเลย
พี่พีมองมันเหรอ
มันตอกสดๆพี่ตายเลย ไปแล้วไปอยู่แล้วพี่ไม่อยากกินนมหนาจากมัน
พี่ พี พี่พีอยู่ไหนอะ
ทางตันนะเราต้องออกไปให้ได้ใช่ไหม
เออ
เพื่อนจะตายห่าเพื่อนจะตายห่า มาแล้วมาแล้ว
แล้วมา พี่พี มองวัน
มันเอาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
วันเพื่อมองมัน
ไปไปเร็วไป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  อะไรอะ มันกินใครอะ มันฆ่าใคร หน้าหมาหน้าควาย
เหยียบไม่เลยเอ้ยตามมันไป จะมันเจ้าอะไร
วานอยู่ไหนวานอยู่ไหนพี่ไม่เห็นพี่หลงทาง
พี่พีอยู่ไหนอะ
เฮ้ยเจอเพื่อนแล้วเจอเพื่อนแล้ว
พี่พีเจอเพื่อนที่ไหน เฮ้ย พี่พีบอกว่าเจอเพื่อนเต็มเลย
วานดิวานดิวานดิ SCP อยู่ไหน SCP อยู่ไหน
ไม่รู้
อันนี้คือ safe zone ใช่ไหม วานไม่ได้วานกลับมาที่เดิมก่อนไป Let's go พิมพ์หาเพื่อนก่อน
ไป
Let's go ใช้ไม่ได้ มันจะมายังพี่จะพิมพ์ทันไหม
Let's go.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 
ความพีไหม Let's go.
เฮ้ Let's go. Let's go. Let's go.
ไอ้เพื่อนไปแล้วไอ้เพื่อนไปแล้ว พี่ไปตามมัน
ไปหาเพื่อนหาเพื่อนหาเพื่อนเร็ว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  วานตามพี่มาวานตามพี่มา มันอยู่ไหน
พี่วัน มันมาตามบอก
โอ้ยพี่ปิดประตูห้องนี้แม่ย้อยไปเร็วไปเร็วเร็ว
แม่ย้อนไม่ปิดประตู
อุ้ยมันฆ่าเพื่อนแล้วเอาไปข้างนอกไปดูเพื่อนดิ
อุ้ย
เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหน
เพื่อนประชาจีน
กูไม่ใช่อันภาษาเกาหลีน้อง โอ้เขาวงกตนี้ยังน่ากลัว แล้วจะออกไปจากที่นี่ยังไง แล้วต้องหนีจนก็จะตาย เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ มาแล้ว
ไอตัวที่มันมีกระดูกที่แตกที่มันมีกระดูกอะแต่ว่าเพื่อนมันยัง มันมอง FPD มันกระโดดมันโดนได้
มันจะโดนแล้วเหรอ
มันโดนได้ถ้ามันมีโครงกระดูกปิดประตูดิ
วานตามมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่นี่ มันอยู่ฝั่งตรงข้ามเลย มาแล้ว
พี่
มาแล้วมาแล้ว
พี่
มาแล้ว
มาเลย
เอ้ยเอ้ยปอนปอนไอ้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 
ตายวะ
ไป
เนี่ย
ไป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 
ตาย
ไหนไหนไหน
แบบ
อุ้ยเจ็บคอเลย
พี่พีช่วยด้วยพี่พีมันมองเยี่ยมลูก
เอ้ยปาวาน
พี่พีช่วยด้วยพี่พีพี
ปาวานโดนจะมาติดกรอบลม ปาวานติดกรอบลม
พี่พีเปิดประตู
วานไปเร็ววานไปเร็ววานไปเร็ว
วานโดนไล่ยิงวานโดนไล่ยิงด้วย
ปิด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  ปิด ปิดอีกปิดอีกปิดแล้วปิดอีกไปเร็วไปเร็ววานไปเร็วปิดปิดปิดวานมานี่วานมานี่ไหนแล้ววะ
นี่ก็ได้นี่ก็ได้นี่มันอยู่ทางนี้ ห้ามเปิดประตูดิครับ
มันจะเซ็ต มันจะเซ็ต
มันจะได้ปะวะ
แล้วใครแล้วพี่เข้ามาได้ไง แล้วมันเป็นทางตันนะนี่ยังไงอะ
มันได้
วันโดนแน่วันโดนแน่
วันอยู่คนเดียวอะได้ วันเจียนมันน้อง
มันมาแล้วประวานมันมาแล้วนะฮะประวานแล้วประวานเข้ามานี่ประวานเข้ามานี่ เข้ามานี่เอามายังเร็วเลยมายังเร็วเลย
เฮ้ย โอ้
มายังเร็วเลย
ชีนาที
หวานรอดนานอยู่นะรอดต้อง10
ตลก
วินาทีนะเว้ย ไม่มองแล้วไม่มองไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วเพื่อนโดน
ถ้ามันมีคำว่าคุณอะแปลว่าคุณโดนได้
แล้วพี่โดนไล่แน่เลย
พี่พีมันมีคนที่แดงเหรอ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ถ้ามันมีคนที่แดงแปลว่าโดนได้
เปิดดีเปิดดีมันวิ่งมายังไวนะ วันนี้มันอยู่ที่ของมันอะ
พี่พีอยู่ไหนอะ
ที่อยู่ที่เกิดอะ
เกิดเลย เกิดเลย
วันก็อยู่จุดเกิดใช่ไหม
ใช่ ความตายแล้วนะ
มันจะ <coughs> เสียโคตรไอ้นี่เลย
ไอ้
มายัง แล้ว เราต้องไปจัดการ SPD ให้ได้โดยการเราต้องทำยังไงอะ
เราต้องหนีออกจากรถนี้
เอาไปวายไปเร็ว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 
พี่ พี่วันรู้ได้ทำยังไงพี่พี่ดูพี่พี่การโกงพี่พี่ดู
ไหนมาแล้วมาแล้ว วายโอ้ยวายอันนี้โคตรโกงจริงอันนี้โคตรโกงเลย วายหาทางออกให้ได้หาทางออกให้ได้วายหาทางออกให้ได้อันนี้ทางตันนี้ทางตัน เอ้ยมันวิ่งผ่านมาแล้ววายโคตรโกงอ่ะเอ้ยเทคนิคนี้ดีว่ะ โคตรดีเทคนิคเนี้ยวายสุดยอดวายสุดยอดเอ้ามันเป็นทางตันมันไม่มีทางออกให้เรา พี่จะไปหา SCP 096 แล้วพี่จะหนีมันโดยการใช้วิชาโกง
โอ้พี่พันดูได้ทำไมต้องรอด APD 096รอดให้ถึง10 นาทีเอาความมันก็มีทางออกวันเคยเล่น
เหรอ
ความมีทางออกในวันก็มีแบบรวดเร็วหัวใจ
10 วิเหรอ10 วิเหรอ แล้วใครจะไปทำได้ แล้วใครจะไปทำได้10 วิประมาณ มันวิ่งยังไวเลยนะใช้วิชาโกงอะทุกคนขอเล่นแบบนี้นะมันเป็นวิชาโกงดี
เราเล่นแบบไหนพี่พี
มันอย่างเงี้ยเราจะได้เห็นว่ามันอยู่ไหนอยู่ไหน ทุกคนขอเล่นอย่างนี้นะ
มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
โอ้อันนี้เราใช้วิชาโกงอันนี้ตัวพี่เองพี่ไปแล้ว เอามันเป็นทางตันน่ะ
เอาทางกัน
เอาไม่มีทางเอาเราจะไปหา SCP 096ยังไงวะ
ดีก็หกอันที่ดี ก็หกกับไปหา
รู้แล้วพี่ไปทางไหน โอ้ยมันเป็นทางตันน่ะ เดี๋ยวเราจะทางละ โอ้ยจะต้องไปล่อมันให้ได้ใช่ไหม ยากอะงานเนี้ยยากมากทุกคน เพราะว่าถ้าเกิดเราจะไป
ใครผ่านนะโอ้โหแบบ
เฮ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดน ไม่มีประตูให้ด้วยนะ เรื่องปกตินี่แหละมันดิ โอ้โหโห มันล่าแล้ว
ไม่ได้
อันนี้พี่สามารถเห็นได้ทั่วทุกมุมโลก
พี่พี ประมาณเพื่อน พี่พีมันได้เพื่อน เพื่อนมันหนัง มันไม่ได้ร่างไว้
พี่มองอ่ะอันนี้พี่มองอยู่นะ มันเริ่มหัวเราะแล้วมันเริ่มหัวเราะแล้ว มันหัวเราะแล้วมันหัวเราะแล้วมันหัวเราะแล้ว มันจะไปมองมันยังไงอ่ะ ออกก็ออกไปไม่ได้อะวาน
เอ้า
นี่ไงมีประตูออกใช่ปะ
ตายหมด
มีประตูออกไหม วานน่ากลัวมาก
ใครเล่นได้
ต้องอยู่ให้ถึง
<coughs> เช้า
เช้าอ่ะ
เพราะว่าพรุ่งนี้ไปตอนไหน
ทุกคนครับพรุ่งนี้เป็นข่าวดีเราจะไปสวนน้ำกันไอ้นี่คือวันเด็กนะเป็นวันที่11
ไปตอนไหน
ไม่รู้เที่ยงวันเดิมนะ มันเป็นทางตันนะจะไปล่อ SCP 096ยังไงอะ
ปาดูได้ทำ
พี่รู้วิธีโกงแล้วไงเนี่ย
เฮ้ยมันก็ไปไม่ได้ ปาดูได้ทำไง
ทำไง
มีวิธีได้วันไปก็ไปได้
เราอยู่ไม่ถึงเช้าแน่เลยวันเนี่ย ไปทางไหนก็เป็นทางเดิม
ได้เพื่อน
เฮ้ยเขาวงกตไหม
ความ
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะผมขอตัวลาไปก่อนเอ้ยยังทุกคน
มัน
เดี๋ยวขอลองดี
เหยียบแม่งเลยเหยียบแม่ง
เหยียบเลยเหยียบเลย
ไหวแล้วพี่พี
ว้าพี่เอาแล้วพี่เอาเองพี่จะช่วย
ไหวแล้วพี่พีมัน พี่พี
เอ้ยระวังดิไปวัดดิไปวัดดิไปปิดประตูปิดประตูดิเพื่อนปิดประตูดิ ทำให้ประวานอยู่ในนานที่สุดทำให้ประวานอยู่ในนานที่สุด วันนี้ไปวันนี้ไปให้ไกลๆเลยประวาน พี่จะปิดประตูเองพี่จะขังมันอยู่ในห้องนั้นแหละ
ไม่ได้
นับยัง
คุณได้
เองจะทำอะไรเพื่อนเราอะเองทำไม่ได้หรอก SCP กระจอก
พี่ไอมันจะวิ่ง
มันมาแล้วมันเปิดประตูไปแล้ววาน มันวิ่งไปหาประวานแล้ว
มาแล้ว ไปไปชิบชิบอุ้ยใกล้ๆชิบแล้ว9.55
เดี๋ยวพี่เอาเองพี่เอาเองมา
9.55
มาเดี๋ยวพี่เอาเองมา
อุ้ย 9.55
เดี๋ยวพี่เอาเอง มาพี่เอาแล้ว
พี่โดนปะ
โดน พี่จะวิ่งไปถึงขอบเลย
พี่มานี่
มาประวาน ไม่ต้องห่วงพี่ไอ้น้อง พี่จะเอาตัวรอดเร็วที่สุดไอ้น้อง
พี่ถ้ามันปิดประตูอะ มันเปิดประตูได้ปะ
วานปิดวานปิดเลย วานปิดไอ้ทั่วเลยนะ
โอเคมันปิดตรงนี้ เฮ้ยเพื่อนปิดประตู ปิดประตู
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ๊ยไม่รอดเอารอดเลยแค่3 วิเองมันมีประตูว่ะเฮ้ย ก็เรายินดีนะครับเราก็ขอขย้ำขยี้กีดาโหไอตัวนี้ก่อนนะครับ
พี่พี มันไม่ประวาน
ถ้าเกิดอยากให้มี EP 2ก็คอมเมนต์มานะครับผมบ๊ายบายนะครับทุกคน
มันไม่ประ